อ๋อสวัสดีค่ะ มาแล้วชมจาก Tarotage เนาะ หายหายมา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 หายหายอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็กลับมาเพราะว่าแบบ เหนื่อยเหนื่อยอยากแค่เหนื่อยกันเหมือนแบบอยากเปลี่ยน พลังงานชีวิตตัวเองจากแบบมุมมองชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยอยาก กลับมาดูดวงให้ทุกคนบ้างเนาะไม่รู้ว่าหายไปนานแบบ energy พลังงานที่ดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะยังมี energy ใครที่มาวนเวียนหรือยังแบบรอดูอยู่ไหมนะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันไหม มันจะเป็นแบบรู้สึกว่าชอบดูดวงในช่วงเนี้ยมันในทุกๆปีของเราอะช่วงพฤษภาอะไรเงี้ยจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ในเรื่องของความรักในเรื่องส่วนมากจะเป็นในเรื่องความรักนะอาจจะเป็นแบบ หน้าที่การงานที่อยู่อาศัยด้วยบ้างแต่ว่าความรักเนี่ยจะเป็นหลักในการที่ว่าเหมือนช่วงพฤษภาไม่รู้ว่าใครเป็นไหมแบบลองสังเกตดูนะหรือว่าของแต่ละคนอย่างเงี้ยอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันแต่มันจะมีเหมือนช่วง จุดเช็คของแต่ละปีอะที่จะเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านเหมือนจะเป็นลูป เป็นวน ลูปเดิมๆที่แบบว่าพอถึงเดือนเนี้ยจะเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ค่อยอยากมีใครแต่มันเป็นช่วง reset ตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะ มาก็เลยอยากลองมาเช็คหน่อยว่าปีเนี้ยมันจะ reset เป็นยังไงเนาะสำหรับทุกคน มาดู energy พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ขอจูน energy ก่อนเพราะว่าไม่ได้ดูนานมาก อันนี้จะเป็น random เนาะก็หัวข้อก็น่าจะเป็นตามชื่อคลิปเลย ซึ่งเราก็จะไม่ค่อยรู้หัวข้อเหมือนกันเนาะก็ต้องรอดูไพ่บอกก็คือเราจะเล่าถึงสถานการณ์เนาะเป็นคำใบ้สถานการณ์ปัจจุบันความรู้สึกเขาความรู้สึกเรา แล้วก็สถานการณ์ที่ไพ่อยากเล่าในอนาคต แล้วต่อไปก็จะเป็นข้อความจากเขาด้วย มา ขอลองหน่อยซิ3ใบ คำใบ้วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใครความสัมพันธ์แบบไหน มา อุ้ย ใบแรก Let go control issue ใบที่สองความสัมพันธ์วันนี้เป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีปัญหากันเนาะจะเป็นคนที่ เคยมีปัญหากันแบบว่ามีความไม่เข้าใจกันมีความต่างกันมีความต่างกันมากๆแต่ คือเหมือนเป็นปัญหาเราสัมผัสว่ามันเหมือนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกเนาะอาจจะเป็นบุคคลที่3หรือว่าเป็นปัจจัยที่3ก็ได้ที่มันเป็นความต่างกันที่ทำให้เกิดปัญหา เหมือน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า เหมือนพยายามที่จะควบคุมกันและกันพยายามที่ควบคุมสถานการณ์พยายามเปลี่ยนแปลงอีกคนนึงหรือเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันต่างกันให้พยายามเข้ากันได้ นั่นแหละมันเลยทำให้มีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาและอาจจะอยู่ในช่วงเรียนรู้กันและกันแล้วคือเหมือนไม่ได้เรียนรู้กันและกันนะคือเป็นการเรียนรู้ที่ เหมือนเรียนรู้ตัวเองอะเรียนรู้ความรักเรียน เหมือนอาจจะเป็นช่วงห่างกันก็ได้นะแต่ห่างกันเพื่อเรียนรู้ในบางสิ่งว่าอ๋อเรา บางอย่างที่มันควบคุมไม่ได้มันก็คือเหมือนแบบ ถ้าใครที่ energy ตรงกับคลิปนี้เนาะอาจจะเป็นช่วงที่แบบ รู้สึกขึ้นมาได้ว่าแบบเฮ้ยบางทีบางเรื่องอะที่มันควบคุมไม่ได้อะมันอาจจะ ก็คือมันควบคุมไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบเอ๊ะขึ้นมาคิดขึ้นมาในมุมนี้เนาะหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้สึกแต่ว่ายังมีปัญหาที่มันต่างกันหรือว่ายังเจอปัญหาความต่างอะไรที่แบบไม่เข้าใจกันอยู่เนี่ย ก็ในอนาคตเนาะอีกไม่น่าจะอีกไม่นานนี่แหละก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นในปัญหาต่างๆจะเริ่มแบบช่างแม่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปต่อกันได้เนาะแล้วก็ ความสัมพันธ์นี้จุดหลักที่ แม้ปัญหามันจะเยอะมีความแตกต่างกันมากมีทุกอย่างไม่มีหลายๆอย่างให้ทำให้มันเกิดปัญหาแต่ หรือว่าถ้ามีข้อกังวลว่า แบบปัญหาเนี้ยมันรุนแรงไหมหรือว่าคนคนนี้มัน แบบ คุ้มที่จะสู้ไหมหรือว่าเชื่อใจได้ไหมบอกเลยว่าคนเนี้ยเชื่อใจกันได้เป็นคนที่คุณเชื่อใจได้แล้วเราก็รู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นเชื่อคือสามารถทำให้เขาเชื่อใจได้อะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นคนที่ไว้ใจกันได้เป็นความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ต่อกันเนาะจะใช้คำนี้มากกว่า ก็คือไม่ ไว้ใจไปก็ไม่ผิดหวังเนาะน่าจะประมาณนี้หรือว่าถึงแม้ว่ามีปัญหาแต่มันยังดำเนินต่อได้ทุกวันนี้และในอนาคตก็อาจจะยังมีกันและกันต่อเดี๋ยวดูให้ต่อเนาะก็คือเพราะความเชื่อใจที่ให้กัน ใช่ อุ๊ย เหมือนสัมผัสเหมือนมีความแบบเป็น twin flame อยู่นะคือ ส่งมาเพื่อเรียนรู้กันและกันอะแบบต้องเรียนรู้ต้องผ่านอุปสรรคแต่ว่ามีความแบบเชื่อใจกันได้เหมือนเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันที่แยกออกจากกันมันก็เลยทำให้แบบ ทำไมคนนี้มันต่างกันขนาดนี้มีปัญหาขนาดนี้แต่ใจมันยังอยู่ตรงนี้วะอะไรเงี้ยยังไปต่อกันได้น่าจะประมาณนี้ ขอดูความรู้สึก เขากับความรู้สึกคุณดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นลูกใจเย็น โหไพ่สถานการณ์ร่วงแบบ อลังการมาก หรือว่าทะเลาะกันอยู่หรือเปล่านะณตอนที่ดูคลิป ไม่ได้นะเพราะว่าสถานการณ์มันแบบ อาจจะมีความแบบไม่เข้าใจกันหรือว่า ความรู้สึกแบบเศร้าเสียใจ รู้สึกเหมือนมีบางคนอาจจะแบบ น้ำตาคลอตอนดูคลิปอยู่อะไรเงี้ยอาจจะแบบเพิ่งคุยกันหรือเพิ่งเคลียร์กันหรือเพิ่งไม่เข้าใจกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ดูความรู้สึกดีกว่า ความรู้สึกเขา3ใบแล้วก็เรา3ใบเนาะ ความรู้สึกของเขา แล้วก็ความรู้สึกเรา สามใบ จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูความรู้สึกกัน ความรู้สึกเขา อุ๊ย ดีนะ spoil แล้วยังไม่อ่านด้วย ขอดูความรู้สึกเราก่อน นี่ อุ๊ย บอกเลยว่า อันนี้ดูความรู้สึกเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ คือเหมือนแสดงว่าที่หล่นเมื่อกี้อาจจะมีการวางแผนก็ได้นะ มันจะมีแบบ เรื่องเซอร์ไพรส์อะไพ่เซอร์ไพรส์ขึ้นเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เร็วๆนี้จะเป็นวันที่ 14 2 สัปดาห์ก็ได้ 2 สัปดาห์ หรือว่าเลข 1 เลข 4 มีความสำคัญ แล้วคนที่มาดูคลิปนี้เลข 14 ก็มีความสำคัญ วันเกิด วันที่จะได้เจอกัน หรือวันที่ได้คุยได้ขออะไรกัน น่าจะเป็นแบบ 1 4 อะไรเงี้ย 1 กับ 4 คือสำคัญมาก 5 ก็ได้เดือน 5 เดือนนี้ได้เนาะ โอเค ความรู้สึกเขาเนาะตอนเนี้ย เหมือนเขาน่าจะไปเจอเรื่องอะไรมา แบบเป็นเรื่องที่แบบปุบปับฉับพลัน เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์ แบบทั้งด้านดีและไม่ดีก็ได้นะ เป็นเรื่องที่เขาแบบไม่คาดคิด ไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าจะได้รู้มุมนี้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพอเขารู้แล้วเขารู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยคือที่หนึ่งในใจ คือคุณคือที่หนึ่งในใจ คือแบบเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า มันต้องบอก มันต้องแสดงออก มันต้องชัดเจน มันต้อง พูดทุกอย่างในใจที่มันเป็นแบบ positive สำหรับคุณแล้วอะสำหรับแบบ ที่ฉันได้รับความเหมือนแบบมันเป็นพลังงานของความแบบ เหมือนจากโลกหม่นๆแล้วมันฟูแล้วมันสดใสขึ้นหมดเลยอะประมาณนั้นที่แบบว่ามันพรั่งพรูออกมาเนาะแล้วก็เหมือนเขาเตรียมที่จะเข้ามา เสิร์ฟความโรแมนติกให้กับคุณด้วยนี่คือความรู้สึกในใจเขาเนาะส่วนความรู้สึกของคุณน่ะ คุณนิ่งๆคุณรู้สึกว่านิ่งแต่ว่านิ่งรอเขาอะนิ่งแบบไม่เอาใครเข้ามาไม่รับใครเข้ามาเลยคือ รอเขาอย่างเดียวแบบว่า แล้วในใจก็คิดว่าเขาเนี่ยแหละที่จะต้องมาขอฉัน <laughs> ความรู้สึกตอนนี้เนาะความรู้สึกว่าแบบหรือถ้า มันเป็นช่วงนิ่งๆอะแล้วรู้ว่าคุณเหมือนอ่านเกมเขาออกอะรู้ว่าเขาเล่นแบบเกมในความคิดในความสัมพันธ์อยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วเขาก็เลย เอ้ยไม่ใช่เขาสิเราอะก็เลยแบบว่ารอแบบเมื่อไหร่เขาจะมาพูดเมื่อไหร่เขาจะมาบอกเมื่อไหร่เขาจะมาขอที่ฉันนิ่งๆนี่ฉันรออยู่นะอะไรเงี้ย เป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้นมาดูไพ่สถานการณ์ดีกว่า สถานการณ์ ต่อไปจะเป็นอย่างไร เอาว่ามันต้องมีเรื่องแบบเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆเป็นจังหวะที่แบบจังหวะเซอร์ไพรส์เลยอะแบบ คาดไม่คิดคิดไม่ถึงแบบอุ้ยตกใจมาแบบเหมือนเขามาพูดแล้วเขาอาจจะแบบ จากปกติอะที่คุณ เหมือนเดี๋ยวขอดูความรู้สึกคุณนิดนึงนะ รู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณนิ่งแต่ก่อนหน้านี้ล่ะ ขอดูก่อนหน้านี้หน่อย Temperance เนี่ยเดี๋ยวนะใช่ไหมใช่ไหม ใช่ เหมือนว่าก่อนหน้านี้น่าจะแบบบางคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะหรือก่อนหน้านี้คุณให้ใจเขาแบบเต็ม10เลยอะแล้วเหมือนเขาน่าจะเป็น เขาน่าจะมีคำพูดหรือมีการกระทำ เห็นเป็นคำพูดเป็นหลักๆเนาะว่าเหมือนแบบ มันเฉือนอะมันทิ่มแทงเหมือนอาจจะเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นการพูดที่มันเป็นเหตุเป็นผลเป็นการพูดตรงๆแหละแต่ว่า บางทีมันก็ถนอมกันน้ำใจกันนิดนึงอะเนาะอะไรเงี้ยพูดแล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเปลี่ยนแปลงในก่อนหน้านี้เนาะคุณก็เลยนิ่งเลย แต่เนี่ยเจ็บปวดมากแบบคำพูดเขาเหมือนยังวนอยู่ในหัวเลย แต่เราคือเราก็รอนะเหมือนใช่ไหมคุณก็รอเขาเหมือนเราก็รอเขาอะ รอ แต่ในขณะที่รออะความรู้สึกมันก็เสียลงไปเรื่อยๆนะความรักความอะไรเงี้ยมันก็เสียลงไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้มาดูดีกว่า มันก็เลยแบบรู้สึกว่า รอรอเขาเข้ามาที่แบบเข้ามาง้อแล้วเข้ามาปลดปล่อยฉันที่แบบนั่งเศร้าอยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย มา ดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ต่อไปหน่อยซิจะเป็นยังไงต่อ อุ้ย The Sun ขึ้นอีกแล้ว จะมีเรื่องดีๆเรื่องสดใสเกิดขึ้นนะคะ ฉันว่ามาจากฝั่งเขาด้วย หรือจะเป็นช่วงแบบ ช่วงที่สำคัญก็จะเป็นช่วงแบบโพล้เพล้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะช่วงแบบ พระอาทิตย์ตกดินหรือว่า เช้าเช้าแต่รู้สึกว่าสัมพันธ์ว่าเป็นพระช่วงพระอาทิตย์ตกดินจะเด่นกว่า มาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์หน่อยสิ อาจจะได้ เดินทางไปไหนด้วยกันก็ได้นะเป็นที่ที่แบบ ติดแม่น้ำติดทะเลมีน้ำ ประมาณนี้เนาะ มีการเดินทางมาหากัน โอเคดูสถานการณ์สิ ทำไมมีการ reunion นะมีไพ่แห่งการ reunion การวนกลับมา เจอกันขึ้นทำไมล่ะ ดูเราขยายหน่อย สถานการณ์ความสัมพันธ์ ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เจ้าชู้ไหมคนที่คนดิวด้วยเจ้าชู้ไหม <laughs> เหมือนจะเจ้าชู้เลยเนาะ ไหนขอดูหน่อยสิ หยุดไม่หยุด อืม ที่เกี่ยวกับน้ำสำคัญจริงนะคะแบบติดน้ำติดอะไรอย่างเงี้ย สำคัญมากหรือว่ามีการดื่ม อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือเป็นร้านคาเฟ่ร้านที่แบบมีเครื่องดื่มที่แบบทั้ง non แอลทั้งแอลอะไรเงี้ยได้เหมือนกันเนาะ ความสัมพันธ์ในอนาคต ก็คือเหมือน เดี๋ยว ไม่นานไม่นานนี่แหละน่าจะเร็วๆนี้เนาะเหมือนเขาน่าจะเข้ามา ยื่นความสัมพันธ์ที่มั่นคงให้ แต่เหมือนเขาอะจะมีเรื่องราว ในอดีตที่ผ่านมาที่เขาแบบ กังวลน่ะน่าจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาแบบไม่กล้าพุ่งตัว 100% เพราะว่า เหมือนเขาไปทำอะไรลับหลังมา แต่พูดอย่างนี้มันเหมือนแบบไปไกลไปในทางที่ไม่ดีเนาะแต่ด้วยไพ่อะมันเห็นว่าเหมือนเขาไปทำอะไรลับหลังมาแล้วถามว่าเขาจะหยุดไหมโอเคเขาจะหยุดเขาจะมั่นคงเขาจะโฟกัสที่ความสัมพันธ์นี้ เขาแต่นั่นแหละก็มันคืออดีตที่เขาผ่านมาที่เขานั่นทำอะเขานั่นทำในสิ่งที่พูดกับคุณไม่ได้ในสิ่งที่มันไม่ควรบอกคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบพยายามปิดหูปิดตา ตัวเองแบบทำเป็นไม่รับไม่รู้ในเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือเรื่องที่เขาทำผิดอะไรเงี้ย เขาแบบ <coughs> อยากเริ่มต้นใหม่โดยมองอนาคตอย่างเดียวไม่พูดถึงอดีตไม่โฟกัสถึงอดีต เหมือนในอนาคตที่เข้ามาก็อาจจะสดใสขึ้นเขาจะ offer ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแต่ เขาจะไม่ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้เวลาที่แบบ สัมผัสได้ว่าคุณอยากรู้เรื่องในอดีตที่มันไม่ work ไม่โอเคอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบทำเป็นไม่รับรู้ไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็โฟกัสที่อนาคตอย่างเดียว ขอขยายอีกสักนิดนึง ความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นยังไงต่อ เหมือนจะได้มีการแบบค้างคืนด้วยกันนะอาจจะได้คุยกันแบบตั้งแต่เช้าจนเย็นอะไรเงี้ย การปรับความเข้าใจกัน ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ความมันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะ มีสถานการณ์ในอนาคตเนี่ยจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์อะไพ่เซอร์ไพรส์ขึ้นเยอะมาก แสดงว่าจะต้องมีเรื่องราวที่แบบ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่เป็นในเชิงที่ดีนะเป็นในทางที่ดี นั่นขอขยายหน่อยสิ เนี่ยมันมีการพูดคุยกัน อืม ใช่ มันมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น มีการแบบ ไปไหนด้วยกัน ค้างคืนด้วยกัน คุยกัน เคลียร์ใจกัน มันอาจจะ happy มีความสุข แต่ ทำไมเหมือน มันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังมี ปัญหาอะไรที่มันไม่ถูกแก้ แล้วก็ สักนิดนึงแล้วกัน นั่นแหละ โอเค มันมีปัญหาที่มันยังไม่ถูกแก้ที่เขาก็ยังไม่ยอมเคลียร์ ไม่ยอมชัดเจนตรงนั้น มันคือเรื่องที่แบบว่า อาจจะมีบางคู่ที่มันไม่ใช่ปัญหานี้นะ แต่ว่าบางคู่ที่พลังงานตรงกับใบนี้พอดีเนาะ มันก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ ก็คือเหมือนเขาอะ ก็ยังไม่หยุดกับความเจ้าชู้ของเขาอะไรเงี้ย มันยังมีเรื่องราวที่มันเป็นการกระทำลับหลังที่มันไม่ควรทำอะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ มันเป็นสิ่งที่ผิดที่ไม่ควรทำ แล้วคุณก็ ไม่ใช่คนไม่ คือคุณก็เป็นคนพร้อมเพียบพร้อมในระดับหนึ่งอะ ที่ก็มีคนอื่นเข้ามาเหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นการชั่งใจคนกันว่า มันจะเลือกใคร มันจะมีจังหวะให้เลือก มีจังหวะที่ต้องชั่งใจและต้องเลือกว่า จะเลือกใคร เพราะว่า ไหนขอดูซิเหมือนมีพลังงาน ใช่ มีพลังงานหนึ่งคนเป็นคู่ กี่คนนะ โอ้ย มันเป็น โอ้ย ยากเลยอ่ะ ใช่ พูดแล้วมันอาจจะดูสวยเกินเนาะ <laughs> แต่ว่านั่นแหละคุณสามารถเลือกได้เลยนะ ถ้าในจังหวะในอนาคต มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าก็ต้องเข้าใจแหละว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องที่มัน toxic เรื่องที่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ work หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีการทำอะไรลับหลังกัน แต่คิดว่าคนนี้ก็น่าจะรักมากเลยเนาะ เพราะว่า แต่คุณก็จะมีคนเข้ามา ให้เลือก คือจะมีคนเข้ามาสองคนพร้อมกัน ซึ่งเป็นคู่เหมือนกัน อาจจะเป็นฝั่งนึงเป็น soulmate ฝั่งนึงเป็น twin flame หรืออะไรประมาณเนี้ย คือจะมีเข้ามา มีเข้ามา2คนพร้อมกัน แล้วก็จะมีจังหวะให้คุณชั่งใจ และตัดสินใจเลือกด้วย จะ รู้ว่าคุณจะไม่ลังเล จะไม่แบบประคอง2คนไปเรื่อยๆ คุณจะได้มีโอกาสเลือกใครสักคนหนึ่ง ซึ่ง ตามไพ่บอกว่าเลือกใครก็ได้ เป็นคู่เหมือนกัน ใช่ ไพ่บอกเลือกใครก็ได้ คุณมีสิทธิ์เลือก ใช่ มีสิทธิ์เลือกใครก็ได้ หรือจะเลือกเป็นโสดก็ได้ ถ้ารู้สึกแบบยังไม่พร้อมไม่อยากมีก็สามารถเลือกเป็นโสดได้เหมือนกัน หรือจะเลือกใครสักคนหนึ่งก็ได้ เพราะทั้งสองคนก็คือคู่ ก็คือ เหมือนเขาพร้อมจะทำอะไรดีๆให้คุณทั้งสองคน คือเลือกใครก็ work อะ เอาง่ายๆแค่นี้แหละ ใช่ มีการเดินทางนะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเจอ หรือมีคนเดินทางมาหา ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ใช่ แต่สัมผัสได้ว่ามีคนหนึ่งในเนี้ยเจ้าชู้ที่แบบไม่ใช่คุณแน่ๆแหละ เพราะว่าเรารู้ว่าคุณอาจจะเลือกสักคนหนึ่งจะไม่มีการแบบพยุงความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าถ้าเลือก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแม้จะเลือกคนที่เจ้าชู้ ไหนขอดูหน่อยสิเขาจะหยุดไหม ใช่ เขาจะหยุด จะให้คุณเป็น Empress เลย เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เป็น number one นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเลือกใครก็ได้ในจังหวะที่มีโอกาสเลือกเนาะ มา โอ๊ย ไม่ได้ดูนานสถานการณ์คือมันมากนะ ว่าแหละทำไมไพ่อยากบอกขนาดนี้ <laughs> นี่คือ energy ของใครเนี่ย มา เรามาดูข้อความดีกว่า อุ้ยแล้วมีสองคนอย่างนี้จะเป็นข้อความจากใครกันนะ นึกถึงใครกันอยู่นะ คนไหนนะ <laughs> มาดูข้อความสัก10ใบ ข้อความจากเขาที่คุณนึกถึงอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นใคร เขาเรียกอะไรอะ ไม่ว่า จะเป็นความสัมพันธ์ไหนที่คุณนึกถึง อ๋อ หรือว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคำใบ้ป่ะ ที่แบบเป็นคนที่แตกต่างกับคุณ แต่ว่า มีความเชื่อใจกัน ไว้ใจกันได้ อยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วคนเนี้ย มันคือแบบ มันคือความสบายใจ มันคือแบบคนที่สามารถเชื่อใจกันได้ 100% จริงๆ แบบสามารถเป็นตัวของตัวเองให้กันและกันได้ โดยที่ไม่คิดว่าจะถูกหักหลังเนาะ มา 10 ใบ ขอข้อความสัก10ใบ ไพ่บอก6 โอเค แค่นี้ก็ได้ Judgment อยากบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่อยากเก็บไว้แล้ว อยากบอกความจริง มา ข้อความเนาะ เป็นคนที่เจ้าชู้แน่เลยอะข้อความจากเขาคิดถึงคนนั้นใช่ไหมเนี่ยแหละคนเราอะคนดีก็ไม่นึกถึงนึกถึงคน <laughs> เพราะว่าเป็นเหมือนกันพูดได้มา เขาอยากบอกว่า ทำไมกันโอเค นั่นแหละความสัมพันธ์นี้มันเป็นความลับ แต่แม้ว่ามันเป็นความลับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเรามองคุณไม่ดี เรามองคุณดีมากๆเลยนะ ดีแบบ ดีที่หนึ่งที่หนึ่งในใจ ไม่เคยมองคุณแย่ แม้เราจะเห็นคุณทั้งสองด้าน ทั้งด้านที่ดีหรือไม่ดี แต่คุณก็ยังสง่างามอยู่ดี เรารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหา มีอุปสรรค หลายๆอย่างก็เกิดขึ้นจากตัวเขานั่นแหละ แต่เขาก็อยากบอกคุณว่าเขาพยายามมากๆนะ ที่จะก้าวผ่านทุกๆอย่างมา มาหาคุณที่แบบ สง่างามอะ ทำไมคุณเก่งขนาดนี้วะ ทำไมคุณดีขนาดนี้วะ มันโคตร perfect เลยอะ เราอยาก เขาบอกว่าเขาอยากบอกคนทั้งโลกเลยว่า มันโคตรภูมิใจอะที่ได้คนแบบเนี้ย ที่ได้เจอคนแบบนี้อะที่ได้เจอคนแบบคุณแม่ง มันเป็นสิ่งที่แบบ ปลื้มปิ่มอะ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังชั่งใจอยู่เขาเนาะเขาบอกว่าเขาชั่งใจอยู่และสิ่งที่เขาทำอะมันจะต้องยุติธรรมกับคุณแน่นอน น่าจะจบประมาณนี้แหละก็ ขอให้ไปถึงในจังหวะที่มีโอกาสได้เลือกมีสิทธิ์เลือกเป็นคนแบบ ปังๆได้เนาะได้เป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกเนาะถ้า จังหวะนั้นมาถึงเมื่อไหร่แล้วมันเกิดขึ้นยังไง แบบความรู้สึกเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะโอเคนี้ไปละฝันดีทุกคน happy happy ค่ะบาย